สวัสดีครับผมอยู่กับผมพี่ต๊ะหกล้อซิ่งครับ นี้
หาเลยนี่รถใหม่เขามี
พาลูกค้ามาดูครับเจ้าร็อกไลน์ ราคานี้อยู่ไม่นานครับ กำลังต่อรองกับเจ้าของครับจบไม่จบเดี๋ยวต้องรอลุ้นครับ เป็นล็อกกี้ครับ ร้อยเก้าห้านะครับเอกสารซื้อขายครับวันนี้ราคาสามแสนหกหมื่นบาท ต่อรองนะครับมาต่อรองกันหน้างานนะครับตอนนี้ก็ รถใช้งานทุกวันนะครับรถใช้งานปกติตอนนี้ พอดีช่างมาเก็บสายแมคโครนะครับเก็บรั่วแมคโครก็เลยลูกค้ามาพอดี พาลูกค้ามาดูนะครับ
ว่าไม่ลง สิได้คุยกันอีกมันสิได้คนละตัว
ผมรถนี่ก็สองหมื่น
เครื่องแห้งๆเลยครับ
หันผมขาดหลาย
เครื่องแห้งๆเลย ต่อรองราคาอยู่ นะครับ
ว่าเรียนนะ
รถวิ่งงานปกตินะครับแอร์เย็นนะครับเบรกทิฟฟี่เรียบร้อยนะครับ ใครที่ยังไม่เห็นรายละเอียดก็เข้าไปดูในคลิปย้อนก่อนนี้นะครับ จะมีอยู่ รถสวยพร้อมใช้งานนะครับ เอกสารซื้อขายราคาหกสามแสนหกหมื่นครับต่อรอง ให้คุยครับสบายใจ
ไปมันอย่างเงี้ย
อ่านี้ให้ต่อรองกันเองครับสบายใจ ผมก็มีหน้าที่พาลูกค้ามานะครับ
ได้กัน
ลงในทั้งสองเลยนี่ นั่นคือเจ้าไทย นี่ข้านี่ขอ
<laughs> เอาคุยกันเอาเลยพอครับเรา อืมมันง่ายๆสบายใจดี เออ เจ้าของรถไปยังไงคู่เครือไปยังไงตกลงกันได้ก็จบกันไปราคาใดก็ว่ากันไป
โอ้โหเนี่ยว่าแล้ว
เอาคุยกันตรงๆเลยง่ายดี
แค่เขาว่ากันรู้สามสิบห้าเขาจะบ่ปล่อยกันเลย
<laughs>
ก็เลยผมผมให้ได้ผมให้สองแบบเลย
ช่วงนี้มันก็ช่วงโควิดครับบอกเลย
พอช่วงนี้มันก็
โควิดโควิด
บ่มีผู้ใดดอกที่ว่าช็อปครับ
ช่วงนี้ ช่วงนี้มันหนังงานเลยครับช่วงนี้ไปแลนงานเลยเด้
นั่นแหละครับอันอันนี้ก็คือกูคือกันแหละครับ
แม่นรถ รถไปหอดกับใส่งานเลย
แมนบ่ต้องเฮ็ดหยังเลยเพราะว่ามันมันรถมัน
แม่น
อันนี้ก็สิไป
ถูเลย
ชื่อได้ละมันใส่
ไอ้ให้เพิ่นสามสิบสี่เพิ่นขอสามสิบสามแม่ว่าจะได
มามาพี่มาคุยกัน
มามา
มา
พี่เถอะ
พี่ก่อนก็ได้มาพี่ก่อน
ว่าพี่ ว่าถือคอข่อยอยู่ดอก
อ่า
ขอกันอยู่เลย
อืม
เสียดายมันบ่คือจังได
อาชีพเดียวกันเนาะ
อืม
พอรถมันก็บ่ได้เสียหยังเด้มันเฮ็ดงานมันแล่นทวนๆอยู่เด้นี่รถนี่
นี่ผู้ขายก็ทั้งขายทั้งเสียดายหนางานผมเนาะช่วงนี้
ธรรมดาแหละครับอยู่น้ำกันกับ
พอราคานี่ถึงขายได้เฮาไปหาอีกก็บ่พอนะราคานี่นะ
หาไม่ได้ดอก
แม่นว่าคิดว่าสิซื้ออีกเด้
โอ้ย
รถไหลดอกรถรวมไหลดอก อยู่หันรถรวมกับบ่มีว้าย
ขายทั้งเสียดายละบันเท่าแก่วันนี้
รวมนี่แห้งแห้งหายากปานนั้นหาเห็ด
มันหายากหรอก ว่าอย่างอื่น
เรื่องมาก
รถยากรถร่วม
รถร่วมน่ะเรื่องมากอยู่ดี
แม่นอยู่มันเกินแต่
เลยขี้ข้านตัดปัญหานะ
สิตัดปัญหาได้นี่แต่ว่าสิเรียนตักกระป๋อง
เนี่ยต้องเจ้าของดิดิ
อืม
มันจะเอาแต่ ใจนี่
แม่นครับบ่ว่าแต่มองได้ดอก
เขาถามว่าเอารถร่วมเดียวจังบัตร
ยัง
เจ๊มาแล้วครับเจ๊มาคุยเอง
แอร์นี่มันหนาวเลยแอร์นี่
รถพร้อมใส่งานเนาะราคานี้ไหม หายากอยู่แล้วผมว่าแต่สิหาบ่พอเบิดละ
สามสิบหกน้องรถนี่แล้วเป็นสองหมื่นอย่างเงี้ยแล้วขออย่างเงี้ย ขอสามสิบสาม
<laughs>
ผมมันก็เลยเคยค้างครับ
จบไม่จบครับลุ้นกันครับผม
อัน เอาตั้งสี่ซะ ไม่ได้กันเลยมากเลยผมก็เห็นใจดอก อัน หัดเครื่องอีกเทื่อนึงไป
<laughs> เครื่องอีก
หัดเครื่องอีกเทื่อนึง เอาต้องหัดอีกท่อนหนึ่งนะมันสิได้ได้ครับ หัดอีกท่อนหนึ่งครับมีราคาสูงไปของขาดหลายแน่ ใจที่จริงผมก็ไม่ได้เลย
แม่คนเดียวว่าผมเอาไปช่วงแล้วก็เขาจะเอาไปกินสัญญากันไปใจไม่เอาไปเงินเลยงานนี้เขาจะไปสองหมื่นกว่าเอ้ยสองแสนกว่า
ไป ไปหัดตัวนี้ขึ้นฝากของด้วย
ส่งแน่ค่ะ
เอาเป็นละออครับพอตอนนั้นเป็นของตระกูลนะคือตระกูล
เอา
เอออันไหนเจ้าอยากเอาออกเอาออกเด้อ
ผมขอขึ้นครับ ครับแล้วผมก็จะให้ไปเบิดนั่นแหละผมก็ได้ยังออกหรอก
สินมขอป้ายคืนครับป้ายชื่อทีมงานนะครับ
ครับ เอาเอาเอาแต่ตัวกันผมก็บอกว่ายากดิ
แต่ว่าไปส่งผมเด้อชี้ไปส่งผมเลยว่าให้คนขับ
ผมสิ ผมสิมีเวลาบ่หรอกคนขับมีผมมีผมดูแลนี่ผมดูแลผมเที่ยวผมผมผม คุยไปก็ดี
<laughs>
ผมกับข้ายากผมก็เรียนงานเรียนอย่างผมผมมีเวลาเป็นงานเป็นงาน
ขอทานน้ำแล้วแค่ขนาด
ก็มือผมสิยากเลย
เขาอุตส่าห์จะส่งคาน้ำมันเออส่งคารถคนขับมาให้ไหม
เออเมียน
วันนี้วันที่
มัน
ถูกใจก็ต้อง
นี่
เติมไป
ว่ากันไปครับผม <coughs>
ผมเติมไปสองกะลังเข้าอย่างนี้เลย ยางว่าบ่นี่ก็สิใส่จักห้าร้อยนี่คือว่าฮอดเงิน ผมก็บอกว่ายากดอกต่อ
ตกลงกันอยู่ครับ
หลายผมคนเสียดายผมผมพอผมปล่อย
เดี๋ยวมารอลุ้นครับว่าจะจบหรือไม่จบนะครับ
มันมันมันพูดดีเนี่ย เก่าๆสี่ก็อย่าว่าได้นี่บ่มีจกกระแจกแลน้ำเขา
คันหนึ่งพอไงคันหนึ่งยอดพอไงกับแพงแพงเนี่ย
แลน้ำเขาเบิดมือเบิดเว้นฮอด
อันนั้นกับแพงคือกัน
ทำมันคือบ่เจ็ดแปดแสนก็คนเด่น
เขาพอไงอ่ะคันหนึ่งประจำของเราเดี๋ยว
แพงคักเตือนล่ะ
อยู่หรือไม่อยู่ครับผม
ขายคันใดก็ขายเอา
ต้องรอลุ้นครับ
ใส่งานนะผมบอกเลยว่า
รอลุ้น รถพร้อมใช้งานครับ
เรามีคันหนึ่งของเรา
ตำหนิตามรูปที่ผมเคยบอกไปในคลิปก่อนนะครับ
นี่คนบ่รถบ่นี่ขึ้นเป็น
<coughs> ถ้าลูกค้าพอใจกับ
บ่ต้องไปเล่งมันแห้งดอก
สภาพแล้วก็ราคานะครับ คุยกันลงตัว ก็จบกันไปนะครับ
นะออกนั่นออกเลยครับ
ตอนนี้ก็ เอา
เอามีเงินมีหยังเราจะไปเก็บสีเก็บหยังไหมมันก็ดูดีบอกถึงว่าแต่กันน้องโอ้ยตัวนั้นมันบ่จำเป็นดอกตัวหาเงินเราไปหาเงินซะก่อน มันน่ะมันเฮ็ดที่หลังก็ได้นะคนเฮาเบิดงานมันจังเฮ็ดก็ได้
ว่าเฮ็ดดอกดีเลยเอาใส่ใส่สภาพจังซี่ล่ะ
<laughs> ว่าแต่มันใส่งานได้
แม่นว่าแต่มันเรียนเกี่ยวได้เกี่ยวซ้ำ
สีมันบ่ซีเรียสดอกนั่นนี่
นี่มันล็อก
กันกับหมู่ล่ะ
ขับเดี๋ยวนี้
ครับ
ที่แรกกับพากันหลินแล้วรถไฟน่ะบัดเอาไปเอามาโอ้ย
เราขี่มันก็ได้
กูเรียนรถแบบนี้ดีกว่าวางในเกี่ยวก็ได้
<laughs> อันนี้มันบ่มีงวดเด้
เล่นก็ได้
ค่าเที่ยวซ้ำกัน
ผมขันว่าผมบ่ถึงเวลาผมจะไปส่งอยู่ น้องผมมีแต่ผมไปบ่ได้ดอก
เอาเดี๋ยวจะไปลองรถดูครับ แต่ดูท่าแล้วน่าจะไม่รอดครับขานี้ น่าจะไม่รอดครับ
โอ้ยสองร้อยก็ได้
<laughs>
ไอ้เจ้าของรถไปน้ำ ไปเฮียนเฮาน่ะเนาะ
เดี๋ยวจะให้ลองขับดู
ไปเดี๋ยวเงินอีกมันบ่พอ
เอาไปลองมึง ต้องรอลูกค้าคนนี้ก่อนครับจบไม่จบลูกค้าคนต่อไปต้อง รอฟังผลเด้อพี่น้อง เดี๋ยวให้เขาลองรถดูก่อนครับ เสียงเครื่องยังนิ่มๆอยู่เลยครับ
ดูแล
หันเด้อ
ดูแล
จ้างจ้างที่คนนะ
เราจะไม่ว่างครับมันจะได้ดีเจ็ดหาเจ็ดนี่มันอยู่น้องไอ้แบบนี้
เนี่ย
บอกแล้วทุกคนอ่ะ
หาได้แบบนี้เขียว
คนขับนะโอ้
โอ้ยคันไหนครับไปส่งสิบ่ยึดคนขับพร้อมบ่นี่
โอ้ย อาจจะสั่นผมให้ผมจ้างมือละร้อยท่านแล้วกันแบบนั้นนะโอ้
เอาผู้คนผู้คนนะเฮ็ดให้แล้ว
มาเป็นเป็นแบบ
ไปแล้วก็นี่กลับบ้านก็เลยไปเลย
บ้านรถบ้านบ้านรถรถกันตาย โอ้นี่ก็แล้ว
แล้วมาเช้ามานี่นะที่มาขับ
โอ
ขับ้แล้วแล้วก็ไป
ไปครับ เรื่องราคากำลังตกลงครับเราไม่ยุ่งกับเราไม่วุ่นวายนะครับกับ เรื่องเงินเรื่องทองให้เขาคุยกันเองครับผมมีหน้าที่พาลูกค้ามาครับ เอา สรุปแล้วคุยกันตุกแตกแล้วครับ ตามนั่นละผู้ใดมาบ่ท่านก็ขอแสดงความเสียใจน้ำเด้อครับเด้อผู้ใดที่โทรมาหาผม <laughs> เพิ่นมาก่อนเพิ่นก็ได้ก่อนละครับ
กำลังเราได้สามมือได้คุยกันเล่นอยู่บ่นี่แต่กำลังบอกคนนี้เมื่อวานนี่
บอกผมเมื่อวานนี่
ค่ะเพิ่นนี่เบิ่งเบิ่งว่าหัวตะ
บ่ทันได้เอ่ยเลย
พอผมเห็นปุ๊บนี่ผมบอก
ลงได้จักชั่วโมงดอกเพิ่นว่า
เอาไปพอเบิ่งเลยเด้อ
บ่
<laughs>
แล้วก็พอไปพอเบิ่งพอก็
บ่ทันได้เว้าโดนบ่น้อยเด้อเดี๋ยวนี้
พอดีเพิ่นบ่ได้เฮ็
โทรเลยย้ำคืนน่ะ
ครับ
ดงานโทร
วันย้ำ
เมื่อกี้ครับเมื่อกี้โทรมาจากขอนแก่น
เลย
ขอนแก่นมาเสียวมา
หมู่บ้านเพิ่นก็ไปประชุมนำเรา
บ่ทันดอก สรุปแล้วปิดการขายครับ
เฮ็ดงาน
ขายแล้วเด้อพี่น้องผู้ใดที่โทรมาผมก็
เวลาเพิ่นโทรไปเบิ่งอยู่
ต้องขอแสดงความเสียใจกับทุกท่านที่โทรมานะครับขอบคุณทุกเสียงทุกสายแล้วกัน
เราบ่ถูกใจเนาะ
เนาะ ที่ลูกค้าที่โทรมาตั้งแต่เช้านะครับแล้วก็เมื่อวานนะครับผม
รถน่ะผมบอกว่าที่บ่ต้องตัวตัวกันเนาะ
ราคามันบ่
ครับ ก็คือตำหนิมันก็แค่
อ่ะ ก็คุยกันตรงนี้ครับจบแล้วครับปิดการขายนะครับสำหรับเจ้าล็อกกี้คันนี้
เหลือบ่บ่มีหยังดอก คือตำหนิแค่นั้น
ไปเป็นเขยร้อยเอ็ด
เราเขาเขา
แม่นบ่ฮะ ร้อยเอ็ดเลยเนาะครับเออไปเป็นเขยร้อยเอ็ดครับคันนี้
ผมยังว่างานเหมางาน
จบ ปิดการขายครับเรียบร้อยเนาะครับเนาะ ไปพูดละร้อยเอ็ด
ครับ
อ่ะเดี๋ยวต้อง ให้เขาทำธุระเรื่องเอกสาร อ่า
ว่าอย่าเราก็ซื้อไอ้รถร่วมไม่ซื้อ
การซื้อการขายนะครับเนาะสัญญาซื้อขายนะครับ ก็รอติดตามกันในคลิปหน้าแล้วกันคลิปนี้ผมต้อง
ว่าอย่าสมมุติงานร้อยสองนี่เขาละลายหนา
ลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วกันเนาะ
ครับได้ครับ
อ่ะ
อันนี้ก็เนี่ย
ไปแล้วครับผม
ของเสือของครับก็แบบ
สวัสดีครับ
มัน